ภรรยากับลูกของผมก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ทั้งสองคนตอนนี้เขาบินกลับไปที่เกาหลีแล้วครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เรามีปัญหาทะเลาะกัน เรียกว่าใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา หลาย ๆ ครั้งผมก็จะพูดกับเขาว่า ถ้าคุณไม่มีความสุข คุณก็กลับเกาหลีไปเลย คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่ผมนะครับจะตามไปง้อมะม่วง
เจอชาวเน็ตวิจารณ์อ่วมอ้วนรังสิตปมทะเลาะกับภรรยาไล่กลับประเทศตามง้อแล้วแต่ยังตั้งกล้องทำคอนเทนต์ กลายเป็นประเด็นที่ถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันไม่น้อยนะคะ หลังจากที่ได้เห็นคลิปของนักแสดงหนุ่มชื่อดังอ้วนรังสิตที่ได้ออกมาอัดคลิปเรื่องครอบครัวว่าตอนนั้นภรรยาและลูกได้บินกลับเกาหลีไปแล้ว เนื่องจากสาเหตุเวลาที่ทะเลาะกันก็มักจะใช้อารมณ์นำเหตุผลอยู่เสมอ พร้อมทั้งบอกได้ว่าถ้าไม่มีความสุขก็ให้กลับเกาหลีไปเลย โดยมีหลายครั้งที่อ้วนพูดแบบนี้ แต่ครั้งนี้เขาก็กลับเกาหลีจริงๆ และหลังจากนั้นก็ไม่คาดคิดว่าจะทำก่อนต่อมานะคะอ้วนรังสิตเนี่ยก็ได้ลงคลิปภารกิจขอมะม่วงคืนดีในช่อง YouTube ของครอบครัว ซึ่งคลิปดังกล่าวเนี่ยก็ได้เผยให้เห็นที่หนุ่มอ้วนนะคะกำลังเดินทางไปเกาหลี จนมาถึงที่หน้าบ้านของมะม่วงนะคะ พร้อมทั้งคุกเข่านอกจากนี้ก็ได้พูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของภรรยาล่าสุดหนุ่มอ้วนนะคะ ก็ได้ง้อเมียสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งมะม่วงเองก็ยอมคืนดีด้วย โดยหนุ่มอ้วนก็ได้ขอโทษภรรยา พร้อมทั้งนี้ก็ยังสัญญาว่าจะไม่ทำให้เสียใจอีก จะไม่พูดไม่ดีอีกต่อไป จะไม่ไล่กลับเกาหลีอีก ซึ่งแฟนๆนะคะก็ต่างดีใจด้วยที่ทั้งคู่นั้นกลับมาคืนดีกัน นอกจากนี้นะคะ หลังจากที่กลับมาคืนดีกันสำเร็จแล้ว ทางด้านหนุ่มอ้วนเนี่ยก็ได้มีการออกมาเผยคลิปหลังจากที่คืนดีกัน ซึ่งเป็นคลิปที่ทั้งคู่นั้นออกกำลังกายที่สาธารณะด้วยกัน แต่ก็ไม่วายนะคะ ก็มีดราม่าของชาวเน็ตเนี่ยที่ได้วิพากษ์วิจารณ์หนุ่มอ้วนเรื่องที่ไปง้อภรรยา แต่ก็ยังตั้งกล้องถ่ายคลิปลงทำคอนเทนต์แทนที่จะปรับความเข้าใจพูดคุยกัน2คนก่อน แต่ถ้าว่าหนุ่มอ้วนกลับใช้โซเชียลมีเดียกดดันภรรยา และก็ยังติงเรื่องที่นักแสดงหนุ่มทักเมียคำแรกเรื่องการแต่งตัวทั้งๆที่เธอยังไม่พร้อม แต่ก็ออกมาเปิดประตูแล้วก็ยอมคืนดีด้วยดูชีวิตติดคอนเทนต์มากๆ ถึงขนาดที่ว่าหลายคนสงสัยว่าเรื่องทะเลาะและตามง้อนี้เป็นคอนเทนต์กันตั้งแต่แรกหรือเปล่าบางก็มองว่าเรื่องนี้ผู้หญิงเสียใจอยู่แต่ผู้ชายก็ได้คอนเทนต์บางก็รู้สึกว่าไม่โอเคกับพฤติกรรมของอ้วนในคลิปนี้ และมองว่าตราบใดผู้ชายยังไม่เปลี่ยนทัศนคติปัญหาเดิมก็อาจจะกลับมาอีก ซึ่งทางด้านชาวเน็ตนะคะ ก็ได้แสดงความคิดเห็นต่างๆ นานาเลยอาทิเช่น ในช่วงที่อ้วนบอกว่ารักและห่วงลูกมากเกินไป ไม่สนใจผมก่อนหน้านี้สนใจผมมากกว่านี้ ตอนนี้สนใจน้อยลง เพราะว่าสนใจแต่ลูก คืออยากจะบอกว่าลูกวัยนี้กำลังซนเขาก็ต้องสนใจลูกเป็นพิเศษอยู่แล้ว แทนที่ตัวเองจะเข้าใจอยากให้เมียสนใจก็ช่วยเมียเลี้ยงลูกสิตัวเองก็กำลังจะง้อภรรยาอยู่แล้ว ยังต้องทำถ่ายคอนเทนต์อีก จนฝ่ายภรรยานั้นถามว่าถ่ายทำไม คือต้องให้ทุกคนรู้ทุกการเคลื่อนไหวจริงๆหรอ บางคนถึงขนาดที่บอกว่าสังเกตพฤติกรรมของลูกชายนะคะ อย่างน้องโรฮาเนี่ยที่มีพฤติกรรมแปลกๆ ไม่วิ่งเข้าหาพ่อ และแม้ว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยจะจบลงได้ด้วยดีนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังคงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ไปทั้งโซเชียล